สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรหวยรัฐบาล V สอง ทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมได้นำสูตรเด่นสิบหน่วยล่าง สี่ ตัวนะครับ มา ฝากให้กับสมาชิกทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสิบหน่วยล่าง สี่ ตัวนะครับ สูตรนี้ที่ผมดูมานะครับ สถิติก็ เดินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กว่างวดนะครับ แต่ก็มีผิดบ้างนะครับ แต่ตั้งแต่งวดอ่า สามสิบ ลงมานี่ก็คือยังยังไม่ผิดสักงวดนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้นะครับ ผมก็ ทำเป็นสูตรปริศนาเหมือนเดิมนะครับ ที่ จะมาให้กับสมาชิกได้แกะดูกันก่อนนะครับ ก็มาดูสถิติสถิติกันนะครับ ตั้งแต่งวดที่หนึ่งนะครับ ที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะครับ สิบหน่วยล่าง สี่ ตัวมา หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ ถึงงวด ล่าสุดนะครับ ก็ยังไม่ผิดนะครับ ถึง งวดที่ ยี่สิบ ยังไม่ผิดสักงวดนะครับ ก็มาดูวิธีการ คิดสูตรกันก่อนนะครับ ก็วิธีการคิดสูตรนะครับ ก็ให้ตั้ง ตามที่ผมให้ดูในตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งหลักแสนก็หมายถึงตั้งหลักแสนคือแปดนะครับ ก็คือผมเอา สถิติงวดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มกรามาตั้งนะครับ ก็ไปดูเอานะครับว่าหลักแสนตัวไหนนะครับ หลักแสนผมตั้งได้ แปดแปด นะครับ หลักแสนก็คือแปดนะครับ ก็คือตั้ง ทั้งสองตัวนะครับ ตั้งสองตัวตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ล่างตรงนี้นะครับ เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเราเอามาแต่ไหนนะครับ เลขเจ็ดนี้เราจะใช้หลักพันแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองบวกกันนะครับ หลักพันแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองบวกกันได้เท่าไหร่ค่อยมาตั้งเลขเจ็ดตรงนี้นะครับ สำหรับเลขหกตรงนี้นะครับ ที่ผมวงไว้สีแดงตรงนี้นะครับ ไว้ให้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับมาจากไหนก็ให้สมาชิกลองไปแกะกันดูก่อนนะครับ ก็คือ บวกกันแค่สองหลักเองนะครับ บวกกันแค่สองหลักนะครับ ก็ลองไปแกะดูนะครับ คิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับ เพราะว่าสองหลักเองนะครับ ผมว่าก็คงจะมา มีสมาชิกหลายท่านแกะได้นะครับ ว่าเลขหกตรงนี้นะครับ เราใช้หลักอะไรมาบวกกันนะครับ ถึงจะได้เลขหกตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ สถิติงวดล่าสุดนะครับ วันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ มาตั้งนะ นะครับ ตรงนี้นะครับได้เลขหกนะครับ แล้วก็ งวดล่าสุดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ผมได้เลขหกตรงนี้นะครับ ก็ตั้งนะครับ แล้วก็นำสองตัวมาบวกกันนะครับแปดบวกหกได้สี่นะครับ ตัวท้ายได้สี่ แปดบวกเจ็ดได้ห้านะครับ เอาได้ห้านะครับนะ เลขหน้าไม่เอาได้เท่าไหร่ก็ เอาเลขท้ายอย่างเดียวนะครับห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับ ก็ได้เก้า แล้วก็นับไปอีกสี่แต้มก่อนนะครับค่อยลงนะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามค่อยลงสามนะครับแล้วก็นับไปอีกสามแต้มสาม สี่ ห้า หก ค่อยลงหกนะครับแล้วก็นับไปอีกสองแต้มนะครับหก เจ็ด แปดนะครับตามที่ผมให้ดูตรงนี้นะครับเพิ่มสี่แต้มเพิ่มสามแต้มแล้วก็เพิ่มสองแต้มนะครับ ก็จะได้เป็นเลขเด่นสิบหน่วยล่าง มาหนึ่งตัวนะครับ ก็สำหรับสถิตินะครับสี่สิบงวดนะครับเดินแน่นอนนะครับสูตรนี้นะครับ สี่สิบงวดนี้เดินแน่นอนนะครับงวดล่าสุดได้เก้า สาม หก แปดนะครับที่ผมทำให้ดูก็คืองวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะมาตัวไหนนะครับสิบหน่วยล่างนะ เก้าอาจจะมาหลักสิบหรือว่าเก้าอาจจะมาหลักหน่วยนะครับหรือว่าสามอาจจะมาหลักสิบ หรือว่าสามอาจจะมาหลักหน่วย หกจะมาหลักสิบหรือว่าหกจะมาหลักหน่วยหรือว่าแปดจะมาหลักสิบหรือว่าแปดจะมาหลักหน่วยนะครับก็ สถิติก็ให้ดูให้ดูตามนี้นะครับตามที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าใครแกะได้แล้วนะครับสถิติออกมาตามที่ผมให้ดูตรงนี้ก็คือ ก็แปลว่าสมาชิกสามารถแกะสูตรนี้ได้นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้สบายๆนะครับ อีกหลายๆงวดเลยนะครับตามสูตรที่ผมให้ตรงนี้นะครับ ลองไปดูสถิติกันนะครับแล้วก็ลองไปแกะดูว่าตรงกับ เลขที่ผมทำให้ดูตรงนี้หรือเปล่ากับสถิติที่เข้ามานะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับหรือว่าสูตร A นะครับยังไงก็ รอดูสูตรที่สองนะครับว่าจะชนตัวไหนบ้างนะครับ ว่าจะชนตัวไหนบ้างก็ ให้เป็นเลขวิ่งกันแล้วกันในสูตรที่สองนะครับ ยังไงก็ขอฝากให้กับสมาชิกไว้เพียงเท่านี้นะครับกับสูตรนี้นะครับสวัสดีครับ